เอ่อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เอ่อ ทำไมตัวเรามันสั่นๆหนึ่งสองเอ๊ะ เหมือนจะไม่มีอะไรผิดปกติปะ ประตู เหมือนจะไม่มีอะไรผิดปกตินะ เสียงใครเดินตาม เอ้า อะไรวะ อะไรมันผิดอะ อะไรมันผิดวะ เฮ้ย เมื่อกี้อะไรมันผิดอะ ผมพลาดอะไรไปวะ ตรงนี้มี สามวงกลม มีสีเขียว มีสีแดง มีที่เปิด และมีภาษาจีน สามตัวอักษรสีแดง โห ถ้ามันเอาละเอียดขนาดนี้ เราดูไม่ออกหรอก <laughs> ลืม ความจำไม่ได้ดีขนาดนั้นนะดิ อืม อืม ไม่มีอะไรผิดปกติ โอเค สองละ speedrun เลยทุกคน speedrun เลย ไม่มีอะไรผิดปกติ เอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โห ไฟ ไปเลย ไปเลย ไฟมันเอียงทุกคน แถมเยอะด้วย กลับกลับ กลับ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 